หน้าที่ของฉันคือตอบสนองความเอาแต่ใจของเธอ เพราะยังไงฉันเป็นพ่อบ้านของเธอคนเดียวเท่านั้นแหละ ฉันเป็นของเธอตั้งแต่วันนั้นที่เธอช่วยฉันไว้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ฉันก็จะรีบไปหา ฉันรักเธอถึงขนาดตัวเองยังกลัว ฉันอยากให้เธอ มองแต่ฉัน อยากให้เธอ คิดถึงแต่ฉันคนเดียวเท่านั้น
สวัสดี ทุกท่านแห่งอาณาจักรโรโดไลท์ วันนี้ก็ยังดิ้นรนกันอย่างแข็งขันและทุลักทุเลเหมือนเดิมเลยนะ สวัสดี คุณกระต่ายน้อยน่ารัก ช่างเป็นใบหน้าที่น่าย่ำยีจริงๆ เราน่าจะเข้ากันได้ดีนะ ไม่เกี่ยวหรอกว่าเธอจะชอบหรือไม่ชอบ คนเป็นวายร้ายยังไงก็ต้องย่ำยี ควบคุมและช่วงชิง สิ่งที่ต้องตาตัวเองมาให้ได้ ฉันไม่ยอมให้เธอหนีได้หรอก
ฉันเป็นคนกลวงเปล่า ไม่มีอะไรเลย ไม่สมกับเป็นเจ้าชายเลยสักนิด เพราะอย่างนั้น ฉันจึงเจ็บปวดทุกครั้งที่เห็นเหล่าเจ้าชายของโรโดไล ตั้งแต่ตอนเจอกันครั้งแรก ฉันก็คิดว่าเธอมีดวงตาที่สวยงามมาก และจะต้องมีจิตใจที่งดงามด้วยแน่ๆ น่าอิจฉาจริงๆ ฉันรู้จักความหวาดกลัว ทั้งจากการถูกทรยศ และการเป็นผู้ทรยศ แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็ยังต้องการเธอมากเหลือเกิน
ฉันบริหารงานใหญ่ด้วยเงิน อะไร ฉันก็แค่เปลี่ยนอาวุธจากดาบเป็นเงินเท่านั้นเอง จะซื้อเธอได้ต้องมีเงินเท่าไหร่ล่ะ จงรู้สึกเป็นเกียรติซะเถอะ ฉันจะทำให้เธอเป็นของฉันด้วยราคาที่เธอว่ามาเอง จงทุ่มเททุกสิ่งที่มีให้แก่ฉันด้วยความจริงใจ แล้วฉันจะดูแล และเลี้ยงเธอไปจนตายเอง